ไอ้ตัวนี้ผมประกอบแล้วตั้งแต่วานนะครับพี่น้องนี่ครับ ชุดเสื้อสูบลูกสูบนะครับ มาที่นี่ทางลูกค้าเขาโทรมาครับ บอกว่าเขาถามว่าเจ้าเอาหยังใส่ผม ผมก็ว่าเอาของไอ้คุณภาพปานกลางนะครับ ของราคา 300 กว่าบาทนะครับ เขาว่าบ่เอา เขาว่า <laughs> ถอดออก ถอดออก เอาไอ้ตัวดีๆใส่ผมแน่ เขาว่า เจ้ามีตัวดีๆตัวใดแน่ ผมก็ว่า ผมก็มีแต่ตัวนี้แล้วครับนี่ ตัวที่ว่าดีๆนะครับนะ ตัวนี้มันราคา 600-700 นะครับนี่นะ ตัวนี้มันแพง ผมก็บอกว่ามันแพงดอก เขาว่าแพงเอา เขาว่า เพราะว่าเขาไอ้เครื่องเขาผ่าไม้ประจำนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อสตีล แต่ว่าบ่แม่นสตีลของแท้หรอกครับพี่น้อง แต่ว่าครับ เดี๋ยวไอ้คลิปวิดีโอนี้ผมว่าสิทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดชุดเสื้อสูบลูกสูบนะครับ เพราะว่าผมนี่ต้องถอดออกรอบนึงนะครับ เอาสิเอาไอ้ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียว่าผมสิแนะนำวิธีถอดว่าถอดออกมาเป็นยวงเป็นชุดเลยนะครับ ถอดแบบบ่ต้องม้างออกทีละชิ้นสองชิ้นให้มันเสียเวลานะครับ ถอดมาเป็นยวงเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีครับพี่น้องนะ ครับ วันนี้มาเบิ่งภาพมุมบนกันครับพี่น้อง <laughs> ผมถอดจนว่า ผมถอดออกจนสิหมดแล้วครับ ผมก็ยังคิดได้ว่าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิทำท่าจำลองเหตุการณ์ก่อนเด้อ ตัวนี้มันอยู่ซี่แม่นบ่ ตอนแรกที่ว่ายังบ่ได้ถอดแม่นบ่ครับ ครับ มันสิมีน็อตอยู่สี่ห้าตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ น็อตอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ แล้วก็น็อตอยู่ตรงนี้ แล้วก็น็อตอยู่ตรงนี้ห้าตัว ก็ให้เราถอดเอาฝาครอบอันด้านบนนี้ออกก่อนครับ ออกซี่ก่อน อันนี้ผมสิจำลองเหตุการณ์ไล่เรียงไปใหม่เนาะ เดี๋ยวเข้าใจเนาะ มาที่นี่เขาก็ให้ถอดชุดคาบูครับ อันนี้คาบูผมถอดเรียบร้อยเลยครับนี่ คาบูก็ถอดพวกสายสุญญากาศออก สายน้ำมันออก ถอดไอ้ออกจากขาคันเร่ง ถอดออกซี่ครับ ถอดออกมา อันนี้ถอดแล้วด้วยครับเด้อ นี่ ตอนนี้ผมถอดมาถึงตอนนี้แล้วครับนี่นะ แล้วก็ยังพันไอ้ตัวนี้ ที่นี่เขาก็มาถอดตัวนี้ครับ ที่นี่ ถอดอีกแค่ไอ้สองจุดก็พอนะครับ นี่ถอดตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีน็อตขันยึดเสื้อสูบหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ถอดน็อตยึดที่สูบออกสี่ตัว แล้วก็มาถอดหม่องท่อไอเสียด้านหน้าหม่องนี้ออกครับนี่ ด้านล่างหม่องนี้ครับ นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ผมถอดแล้วนี่ ถอดแล้วนี่ ผมบอกง่ายๆคือว่าผมถอดแล้วเหมือนเราผมเตรียมสิยกออกไปออกทั้งชุดแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้ไอเดียว่าผมมันเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดีกว่าดอก เพื่อที่มีประโยชน์เนาะ ไอ้สองตัวนี้ก็ถอดออกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง มันสิมีน็อตอยู่นี่อันนึงเด้อ นี่ นี่ตัวนึง แล้วก็น็อตอยู่ซื่อนี่อันนึงครับ นี่ ครับ ถอดแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้เอาน็อตออกครับ น็อตยังคาจูรูอยู่ครับนี่ <laughs> <laughs> มาที่นี่ก็ให้ยกเลยครับนี่นะ นี่ครับนะ น็อตตัวนี้ผมก็ถอดแล้วครับ ผมถอดไอ้รวมๆ นะครับนะพี่น้อง ครับ ผมคลายออกหมดแล้วครับ ว่าง่ายผมคลายออกหมดส่วนแล้วล่ะ ผมมาอธิบายฟังเทื่อสอง ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ มาที่นี่ก็ให้ยกออกมาทั้งยวงนะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยครับนี่ ยกขึ้นทั้งชุดเลย ทั้งไอ้ท่อไอเสีย ทั้งชุดเสื้อสูบลูกสูบ ทั้งชุดแป้นขาหมูตัวนี้ครับ นี่ติดกันครับ ออกมาทั้งยวงเลยนะครับ แบบนี้สิยกเบิ่ง อันนี้ผมเพิ่งประกอบมาว่านี่ครับ เพราะฉะนั้นมันถอดบ่ยากหรอกครับพี่น้อง ก็เอามือขยับ ขยับไปขยับมาดูแล้วครับนี่ เพราะว่ามันยังไม่แน่นนะครับ นี่ครับ มาที่นี่ดึงมาเลยครับที่นี่ ดึงมาเลย ดึงมาทั้งยวงแบบนี้เลยครับ นี่เห็นปะ นี่ครับพี่น้อง นี่นะ นี่ครับ ดึงมาที่ แล้วก็ให้ดันสายตัวนี้เข้าไปครับ เพราะว่าสายตัวนี้นี่ มันสิอยู่ติดกับไอ้ชุดถังด้านในครับ ดันเข้าไปเอานี่ นี่ ดันเข้าไปสุดเลยครับ ดันเข้าไป ให้ดึงสายตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับ ดึงออกฝั่งนี้ ผมบ่ย้ายกล้องเด้อ มันย้ายยาก <laughs> เดี๋ยวเอากิ๊บล็อกออกก่อนครับ เดี๋ยวมันสิหลุดหายนี่ครับ นี่ เดี๋ยวนี่ครับ นี่ครับ กิ๊บล็อกตัวมันอัน เอาล็อกปลายสายตัวนี้อยู่ครับ ออกก่อน ดันอันนี้ออกไปเลยครับนี่ ดันออกไปเลย ดึงมาด้านหลังครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ นี่ บัดทีนี้ก็ยกมาทั้งยวงนะครับ ยกมาทั้งยวงแบบนี้เลย จึ๊บ แบบนี้ครับผม นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่วิธีการถอดชุดเสื้อสูบแหวนลูกสูบนะครับ บัดทีนี้เขาค่อยจะมาถอดเอาไอ้ด้านนอกครับ ไอ้พวกนี้นะครับ มันเฮ็ดง่าย คันเขาไปถอดด้านในมันสิถอดยากครับ เพราะว่ามันเกะกะอันพวกนี้ครับ เกะกะเคียงมือเขาครับ มันทำงานลำบากครับ นี่ครับ มันนี่ก็เลี้ยวแล้วครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็ผมก็ได้ถอดเปลี่ยนของใหม่เขาครับ เปลี่ยนตัวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เวทไอ้ 6688i ครับ ก็ที่นี่ก็มาเบิ่งตัวนี้กันครับ ที่นี่ นี่ครับ ออกมาทั้งยวงเลยครับ ผมเห็นบ่ครับ ก็มาแกะเอาครับ แกะเอาทีละชิ้นสองชิ้นก็แกะเอาทีละครับพี่น้อง แกะออกเพื่อว่าสิเอาไอ้ชุดนี้นะไปใส่กับเสื้อสูบใหม่นี่นะครับ มาใส่กับตัวนี้ครับ แกะออก ชุดไอ้ตัวไหนมันดีๆ อยู่เขาก็เก็บไว้ ตัวไหนบ่ดีเขาก็เปลี่ยนใหม่นะครับนะ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะออกก่อน มันแกะง่ายกว่ากันนี่พี่น้อง <laughs> แกะด้านนอกที่แกะง่ายกว่าเขาไปแกะด้านในครับ นี่ครับ ก็แกะมาเลยครับ งัดมาเลยครับ นี่ครับผม ง่ายมากเลย ดึงเอา ดึงเอาเลยครับทีนี้ บ่ต้องไปเกะกะมือ บ่ต้องไปเคี่ยงหันหม่องนี้นะครับ นั่นเห็นบ่ ครับ เห็นง่ายบ่ นั่นครับ ตัวนี้เขาก็ใส่ประแจหกเหลี่ยมขันออก เพื่อที่เอาท่อลมคอรีดตัวนี้ไปใส่กับเสื้อสูบตัวนี้ ตัวใหม่นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันดีๆ อยู่ มันใส่ได้อยู่ โรงเรียนเขาก็หมุนเอาครับ ก็ให้ไปเฮ็ดกันครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่ว่าฝึกที่อยากเป็นซ่อม อยากจะเป็นช่าง บ่แม่นเป็นซ่อม <laughs> ลำผิด ครับ ก็หมุนออกมาครับ คันเฮาได้ไปถอดทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่ในเครื่องนี่ มันเฮ็ดยาก มันเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดยาก มันบ่สะดวกนะครับ นี่เฮาก็ถอดเอานี่ครับ นี่ ถอดเอาครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดให้เบิ่งเบิดดอก เพราะว่าคลิปมันสิยาวเนาะ ก็ส่ำนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะ ก็คือว่าความหมายคือว่าถอดเอาไปใส่กับตัวนี้ใหม่ เออ โอเค ย้ำทีหนึ่ง อ่ะ โอเค จบคลิปนี้
Wow.